สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็นำเสนอเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ แปลกตาดีนะครับ นี่ก็ ทรงมีหนวดนะครับผม ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นพระธาตุพนมนะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับผม นี่เราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ จะไม่ค่อยพบเจอนะครับ เหรียญที่ใส่หมวกด้วยนะครับ แล้วก็ทรงมีหนวดด้วยนะครับผม นี่ใบหน้าก็มีความคมชัดดีนะครับ ในตาลึกนะครับ ปรากฏเม็ดตาด้วยนะครับ นี่ทั้งสองข้างนะครับ มีเม็ดตานะครับ แกะได้มีความคมชัดดีนะครับ ใบหูนะครับ ปรากฏให้เห็น ใบหูเดียวนะครับผม นี่ นี่นะครับผมทรงชุดนะครับ นี่จะมีอินทนูเฉยๆนะครับ นี่แล้วก็กระดุมสามเม็ดนะครับ นี่ ตกสอนนะครับ ก็จะเขียนกรมหลวงชุมพรนะครับผม นี่แล้วก็ ด้านล่างนะครับเสด็จเตี่ยนะครับผม นี่ส่วนด้านข้างเหรียญนะครับ เป็นการแกะลาย นี่มีความสวยงามนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็น เป็นเม็ดไข่ปลานะครับ นี่ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็เป็นยันนะครับ นี่สังเกตดูจะมีความคมชัดนะครับ นี่เป็นแท่งนะครับผม พื้น พื้นผิวของเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ ไม่ไม่บวมนะครับ นี่เหรียญนี้จะเป็นผิวหิ้งนิดๆนะครับ นี่ด้านบนนะครับ กดลวดลายนะครับ นี่ใบหน้าจะนูนเด่นมากเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ ส่วนของด้านหน้านะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ จะเป็นพระธาตุพนมนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ องค์พระธาตุพนมก็ มีความนูนเด่นขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียด ให้เห็น มีความคมชัดให้เห็นนะครับผม นี่ พื้นผิวนะครับเหรียญมีความเรียบตึงนะครับผม ยันนะครับเป็นแท่งเลยนะครับ ความคมชัดนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับก็จะเขียนว่าพระธาตุพนมนะครับผม ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเขียนว่าสองสองนะครับก็คือการปีการจัดสร้างนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นยันนะครับคมชัดนะครับ นี่ขอบเหรียญนะครับตั้งเป็นสันชัดเจนนะครับผม นี่ ส่วนหูเหรียญนะครับนี่เป็นเนื้อเกินปิ้นเยอะเลยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับผม ด้านข้างเหรียญนะครับข้างเหรียญปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่รอยปั๊มแต่ฝั่งนี้ปั๊มค่อนข้างสุดนะครับ แต่ก็มีรอยฉีกขาดอยู่นิดๆนะครับนี่รอยปั๊มมีรอยปั๊มใหญ่รอยปั๊มเล็กนะครับฝั่งนี้ สังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ นี่นะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับตามประวัติที่ผมพบเจอนะครับก็ ทำการพิธีปลุกเสกนะครับก็มี หลวงปู่คำพันธ์นะครับ ก็อาจารย์สมพงษ์นะครับวัดภูด่านแต้นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับ จัดสร้างเนื้อเดียวนะครับเนื้อทองแดงนะครับจำนวน ห้าพัน เหรียญนะครับ แล้วก็เห็นว่าบกนี่ก็ได้ทำการทิ้งแม่น้ำโขงไปแล้วนะครับ นี่ออกแบบได้สวยงามดูแปลกตาเลยนะครับ นี่ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ราคาเล่นหายังไม่แพงนะครับยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ น่าบูชาน่าสะสมมากเลยนะครับ เหรียญพิธีปลุกเสกดีนะครับ นี่นะครับผม นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ